อบอุ่นเนาะ วันนี้เป็นงานอบอุ่น อิ่มกันไหม อะไรนะ อะไรนะ เอาดาวดีโอ้โห อ่ะ มา หนังอยู่ โอเค เดี๋ยวให้น้องพูดคนละประโยค ประโยคแล้วกันเนาะ เพราะถ้าเกิดพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวนาน ฝากอะไรสำหรับปีนี้และปีหน้าหน่อยครับ
ครับผมก็ Happy New Year เฮ้ย Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับทุกคน
อันนี้มุกไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะโอเค
แค่นี้พอไหมครับ สั้นสั้นอย่างสั้นพอ
ฝากถึงทุกคนหน่อยแล้วก็ตัวเองถึงปีหน้าด้วย
อ๋อ ผมหวังว่าปีหน้าเราจะเจอกันอีกนะครับทุกคนแล้วก็ ไว้มีโอกาสก็จะเอากิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกคน
เอาละไม่ได้บอกอีกละ
ครับผมเนี่ยครับฝากฝากฝาก
โอเค
ครับก็ เหมือนพี่ต้นเมื่อกี้ก็คือ Happy New Year Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนด้วยนะครับที่นี่แล้วก็ เอ่อปีนี้กับปีหน้าก็ขอให้ อ่าตามอันนี้ตามบทก็คือขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ ทุกอย่างอ่าดีดีราบรื่นขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้ ทุกคนคือปีนี้หรือว่าปีนี้บางสำหรับบางคนมันอาจจะยังไม่ใช่ปีที่ดีผมเข้าใจนะบางที แต่ว่าผมมั่นใจว่าปีหน้าทุกๆอย่างจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วย <laughs> แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ Aholic ที่นี่อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ อยู่กันไปตลอด แล้วก็ขอให้ support พวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกคนต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวน้ำตาซึมได้ไหม มันซึ้งหรอ
ก็
มันต้องซึ้งหรอ
ครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับผมขอบคุณมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเทไว้สุดท้าย อ่ะ น้องคิด
ก็ ก็ไอเดทพูดหมดแล้วเอ้ยพูดไอเดทพูดเอาเอาใหม่ครับทุกคน ก็ไอโซพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาจอยงานในวันนี้ครับ ก็คือบางคนก็มาจากต่างประเทศ บางคนก็มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณในพลังของทุกคนครับที่มางานวันนี้แล้วก็ enjoy กันแบบนี้ครับผมทุกคนก็ มันไม่ใช่งานสุดท้ายไงเราเจอกันงานอีกหลายงานแน่นอนครับก็ขอให้ทุกคนอยู่แบบนี้กันไปนานๆนะครับคอย support พวกเราทุกคนทั้งห้าคนครับผมแล้วก็คอย support พี่กระเตงต่อไปครับ ขอบคุณมากครับผม รักเหมือนกันใครก็ไม่รู้
ต่อไปคุณหมอ คุณหมอมีอะไรพูดหน่อยพูดหน่อย
ก็
ก็ ก็ Happy New Year ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ ผมไม่เคยแบบไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ก็อาจจะแบบพูดพูดไม่ค่อยเก่ง มันมันมันดีเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
แต่
ก็ผมรักครอบครัวนี้มากครับ
โอ้ โอ้โห อ่ะพูดพูดกัน
ก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็ สำหรับ ปีนี้กับปีหน้าขอให้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็มีความสุขกับ ชีวิตที่ใช้นะครับผม คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ สาธุ <laughs> ครับผม
แล้วก็ เอ่อเรามีเรื่องจะบอกว่าคือเหมือนน้องเดช แบบปีหน้าจะไม่อยู่ในสังกัดของเราแล้ว แต่แต่ทุกคนก็ยังคงแบบคงรักกันแล้วก็แบบเป็นครอบครัวเหมือนกัน คือ น้องจะไปอยู่ตรงไหนก็พวกเราก็คือยังพร้อม support เหมือนเดิมแต่ที่ที่ออกไปเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพราะน้องก็ไปสร้างผลงานของตัวเองน้องมีโอกาสที่ดีเราก็ทุกคนก็ร่วมยินดีด้วยพร้อม แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย support น้องเดช ด้วยนะครับไม่ว่าน้องจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำผลงานอะไรมาก็ช่วย support น้องด้วยครับขอบคุณครับ
เอาจริงๆ ความรู้สึกตอนแรกที่มันต้องแบบว่าที่เราต้องตัดสินใจมันคือเอาจริงๆมันมันยากไปหมดเลยอะเหมือนแบบว่าเราต้องเลือกทางเดินใหม่ ของตัวเอง นะครับ คือมันมันยากจริงๆแล้วก็ถึงแม้ว่า ผมจะ ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นบ้านของผมครับขอบคุณทุกคนที่แบบว่า support ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ โอเคแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณที่สุดเลยคือทุกคนที่มาเป็นครอบครัวนี้แล้วก็มาในวันนี้ แบบมาสร้างสีสันกันมันอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวามากแต่ก็คือรู้สึกว่าแบบเออทุกคนคือครอบครัวแล้วก็ในในในลักษณะที่มันคล้ายๆบ้านแบบเนี้ยเหมือนก็เรารวมญาติรวมพี่น้องกันอย่างเงี้ยเนาะเออมันอาจจะแบบว่ายืดยาวในครั้งแรกๆแต่ก็คือแบบว่าก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็หวังว่าปีหน้าเราจะมาสร้างอะไรแบบนี้ด้วยกันอีกแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้มันใหญ่โตขึ้นแข็งแรงขึ้น ก็ขอบคุณ The Hub ด้วยนะครับสถานที่แห่งนี้ที่แบบเป็นพื้นที่สร้างความอบอุ่นตรงนี้ด้วย นะครับ ขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี photo group กันข้างหน้า พี่อยากให้ทุกคนแบบมีระเบียบแล้วก็พักออกไปทีละห้าคนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เชิญกลับได้นะคะ ได้สี่พี่สา อ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระจายไปไหนนะทุกคน